ครับวันนี้วันที่ 23 กันยานะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะนะครับ งานก็ บางวันก็ไปส่งไม่ได้นะครับ อย่างงานอันนี้เราแพ็คเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ กะว่าตอนบ่ายเสาร์อาทิตย์จะไปส่งบ่ายนะครับ ถ้าว่าจะไปส่งก็ส่งไม่ได้นะฝนตกทั้งวันนะครับ ฝนตกทั้งวัน ก็ งานเรา มี หลายแบบนะครับ หลายแบบ อันนี้เป็นแบบหยดน้ำนะครับแบบวงกลมนะครับ วงกลมมี 13 15 17 แล้วก็ 20 นิ้วนะครับ วงกลมวงรี วงกลมวงรีนะครับ วงรีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วงรีกับ หยดน้ำมันคนละแบบนะครับ ลูกค้าบางคนก็เข้าใจว่า ไอ้หยดน้ำมันคือวงรีนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือหยดน้ำนะครับ มันจะเป็น แหลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็วงรีก็คือเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบรูปไข่นะครับ แล้วก็วงกลม งานเราทำในชุมชนนะครับ เราทำเอง เพราะฉะนั้นก็สั่งได้นะครับ อย่างตัวนี้เป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับ เขาก็จะเอาไป ใช้ หลายแบบนะครับ หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ เพราะว่า เป็นวงกลมขนาด ใหญ่มากๆครับ ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยทำนะครับ เพราะว่า ผมเคยทำแค่ 30 นิ้วนะครับ อันนี้เป็น 35 นิ้วนะครับ งานของผมจะวัดจากขอบด้านในนะครับ มันอาจจะไม่เท่ากับงานที่อื่นนะครับ บางที่เขาวัดจากขอบด้านนอกนะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าสั่งงานผมไปอาจจะบอกว่าเอ้ยงานคุณทำไมใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าจะวัดงานก็วัดด้านในนะครับ วัดจากขอบด้านในนะครับ อันนี้เป็นงานลูกค้าสั่งทำนะครับ ขนาด 35 นิ้วนะครับ เรามีหยดน้ำวงกลมวงรี หน้าพัดลมนะครับ หน้าพัดลมก็จะแบบ วงกลม <coughs> แบบครึ่งเล็กๆนะครับ แบบคิ้วเล็กๆเนี่ย แบบนี้นะฮะ ครับ แล้วก็แบบวงกลมแบบนี้นะครับ วงกลมก็จะมี 13 15 17 นะครับ หน้าพัดลม 16 เนี่ยต้องใช้ ขอบ 17 นะครับ เพื่อให้มันไปอยู่ตรงขอบ หรือไม่ชอบที่จะอยู่ตรงขอบก็สั่ง 15 ได้ครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยว่าต้องการ แบบไหนนะครับ ของเราเนี่ยมัด แน่นนะครับ เรามัดแน่นมากนะครับ ก็จะปักดอกไม้สดได้ ดอกไม้กระดาษได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้า ชอบไม่แน่นมากนะครับ บอกว่ามันปักยากก็ทำได้ครับ เราก็ ทำให้มันไม่ แน่นมากได้นะครับ ก็สนใจก็ 0632539180 นะครับ เป็นเบอร์ ID Line นะครับ เป็นเบอร์ Line แล้วก็เป็น ID นะครับ ก็แอดมาคุยได้ครับ ขอบคุณครับ